ก็จริงๆคือก็คุยกันอยู่ครับว่าว่าจะปลายปีหรือว่าปีหน้าเพราะว่าคือต้องบอกว่ายุ่งมากทั้งคู่เพราะว่าตัวลี่เองเนี่ยลี่ก็กำลังจะเปิดธุรกิจใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ส่วนตัวผมเองด้วยเหมือนกันแล้วก็จริงๆแล้วคือเราอยากเหมือน ไปเที่ยวกันก่อนด้วยจริงๆก็คือแพลนกันว่าแบบเออก็อยากไปเที่ยวน้ออยากเก็บตังค์เที่ยวกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เพราะว่าท้ายสุดแล้วตอนนี้ก็คือถ้าทางการก็คือเราก็จดทะเบียนแล้วเพราะฉะนั้นจริงๆก็คือเป็นสามีภรรยากันแล้วแหละับแพ่ตัวงานเองเพราะจริงๆหลายๆคนก็แบบว่าถามเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็น่าจะถ้าไม่มีอะไรแบบน่าจะปีหน้าครับที่ที่คุยกันล่าสุดน,นะฮะแต่ว่า มันอาจจะเปลี่ยนแปลงอีกนะอันนี้ก่อนคือยังไม่ได้ชัวร์ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยดูจากแพลนดูจากทุกอย่างและที่คุยกันล่าสุดก็น่าจะตีถัดไปใช่ครับเพราะว่าปีนี้ค่อนข้างยุ่งกันทั้งคู่เลยมันไปเริ่มเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่จริงๆมันไม่ได้เริ่มเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ครับมันอยู่ในแพลนอยู่แล้วครับเพราะว่าเราคุยกันว่าบ้านใช่ไหมครับบ้านเสร็จปุ๊บงานแล้วก็วันที่เรารู้สึกว่าเออเนี่ยเราจะจัดแล้วก็จะจัด พราะท้ายสุดแล้วทุกวันนี้ครับก็คือเราแต่งงานกันแล้วแค่อาจจะยังไม่ได้จัดงานเซเลบริชั่นเฉยๆทุกอย่างน่าจะเสร็จประมาณเมษายนครับที่แพลนตามแพลนนะครับหมายถึงว่าตอนนี้มันเละมันมนิดหน่อยแต่ว่าถ้าตามแพลนที่คุยกันล่าสุดคือตอนนี้ก็ดําเนินการตามแพลนต่อเนื่องมาเลยน่าจะเมษายนสิงห ใ่ใช่ใช่จริงจริงพอพอเนือไปเนื้อมาตลองโยกไปเรื่องเรื่ออย่างเง,งี้ยมันมโอกาสที่แบบมันจะเล็กลงไปไหมแล้วก็กลายเป็นว่าแบบหายไปเลยหรือไม่ต้องมีก็ได้ในมุมของเราเอีกเพราะเราก็แต่งอาสเด็จสมเด็จสมเียนแล้วผมว่าคำถามนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับจะมีหรือไม่มีนะเพราะว่าท้ายสุดแล้วอ่ะถ้าเราอยากมีเราก็มีอยู่แล้วเมื่อไหร่ก็ได้ใช่แล้วท้ายสุดแล้วครับ ด้วยความที่สิ่งที่มันสําคัญที่สุดสําหรับผมนะครับแล้วผมว่าสาหรับลี่เองด้วยคือการที่เราเลือกที่จะอยู่ด้วยกันแล้วแล้วก็จดที่อยู่ด้วยกันแล้วแล้วก็กําลังสร้างบ้านและอนาคตไปด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วการจัดงานเนี่ยมันเป็นเหมือนเซเลบริตีนมากกว่าที่จะเป็นการเอาสองคนมาบอกทุกคนนะว่าฉันเป็นสามีภรรยากันแล้วเพราะท้ายสุดแล้วทุกวันนี้ทุกคนทราบใช่ไหมครับ พราะฉะนั้นจริงๆแล้วคืองานมันคือเราจัดเพื่อที่จะเซเลบรตอันนี้ให้คนอื่นด้วยซ้ําจริงๆแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้ไม่อยากจัดอยากจัดครับอยากทําอยู่แล้วแต่แค่เราต้องดูตามแผนของสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่จําเป็นจะต้องทำณตอนนี้มากกว่าผมว่าตรงนี้มันมันเป็นสิ่งที่สําคัญมากก็บ้านเสร็จสร้างครอบครัว สร้างอนาคตด้วยการวันหนึ่งอยากมีลูกไหม ي? อยากมีทั้งคู่อยู่แล้วครับทั้งคู่จริงๆรี่รักเด็กมากแล้วก็ทุกวันนี้ก็คือรีติดหลานมากแบบติดหลานมากถ้าใครตามโซเชียลมีเดียรีจะเห็นหลานตลอดเวลาคืออยู่กับหลานตลอดอวันไหนที่ผมแบบไม่ว่างแล้ววันไหนเขาว่างว่างไม่ตรงกันเอาละเอว่าไปหาเอวาอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นส่วนตัวผมเองก็อยากที่จะ,จะส่งต่อให้กับ อีกชีวิตหนึ่งนะเราเรารู้สึกว่าเราเคยเห็นน้องเราตั้งแต่น้องตอนเด็กๆแล้วเราแบบโตแล้วอะ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเรามีเราก็อยากที่จะแบบเลี้ยงดูดูแลให้เต็มทีม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นตามสเต็ปแล้ะครับเขาอยู่บ้านแล้วก็ทําในสิ่งที่ต้องทําไปเที่ยวแล้วก็ก็แพลนอยากจะมีลูกด้วยกันใช่ใช่ใช่แต่ว่าปีนี้จริงๆคือโฟกัสจริงๆเพราะว่ารี่เอ็ก็คุยกับผมว่าเธอเราอยากแบบโฟกัสงานนะ แล้วก็เราอยากเที่ยวด้วยเพราะว่ารู้เลยว่าถ้าวันหนึ่งมีลูกอ่ะทุกอย่างมันจะทุ่มหมดเลยครับมันหมายถึงว่าเวลาเราที่เราว่างหรืออะไรก็แล้วแต่เราจะทุ่มให้ลูกเราจะทุ่มให้ลูกกันแน่นอนทั้งคู่เลยนะเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าเออเออออยากเที่ยวด้วยกันดีกว่าสิเับไทะเบียนแล้วกระเป๋าเงินราคาพิเศษกระเป๋าเงินก็เอาดีๆนะมันก็รวมมาขั้นานแล้วาาน,นะคระับ ก็เหมือนที่อยู่ในคลิปลี่เลยฮะเงินลี่คือเงินลี่เงินผมคือเงินลี่ฮะมไม่ได้คิดอะไรมากครับมันไม่ต้องคิดอะไรมากครับเพราะว่าท้ายสุดแล้วก็คือทุกอย่างทุกวันนี้ทั้งคู่นะครับมไม่ใช่แค่ผม,มก็ทําเพื่อสร้างอนาคตทเพื่อบ้านที่เรากําลังสร้างอนาคตทเพื่อบ้านที่เรากําลังทํากันอยู่ต้องบอกว่าบ้านก็ใช้แรงการหาเงินค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเ,คเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่เราทํากันทุกวันนี้ก็คือเพื่อ ให้บ้านมันเสร็จสิ้นออกมาด้วยดีแล้วก็ตามแผนที่เราตั้งใจกันไว้แล้วก็ทุกอย่างทุกวันนี้เราก็ทําด้วยกันครับแต่ว่าก็ก็จะมีอะไรที่เราเก็บไว้เพื่อที่เราอยากใช้กับตัวเองตัวลี่เองก็จะมีพ็อกเก็ตตรงนั้นด้วยเหมือนกันแต่ว่าท้ายสุดแล้วอ่ะเมนหละคือรวบข้อดีของการใช้ภรยาเก็บเงินอะไรครับเราไม่ใช้ครับแต่ส่วนตัวผมเป็นคนไม่ค่อยใช้อยู่ไม่ใช่เขาไม่ให้ใช่ไหมครับไม่ใช่ไม่ใช่ใช เอาจิงๆินะรี่ทุกวันนี้นะยังบอกว่าเธอเธอจะซื้ออะไรให้ตัวเองเธอก็ซื้อบ้าง,งเธอเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยซื้ออะไรให้ตัวเองอยู่แล้วผมจะแบบใช้เงินกับแบบกินข้าวหลักๆเลยเอาดีๆนะสิ่งที่ผมใช้เยอะที่สุดนะคือดูหนังเป็นคนชอบดูหนังแล้วก็แบบเหมือนที่บ้านก็เลยจะจัดแบบซิสเต็มที่เอาไว้ดูหนังเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะไปทุ่มกับอะไรอย่างงี้มากกว่าเขาก็ไม่เคยบ่นไม่บ่นลีไม่เคยบ่นเรื่องการใช้เงินของผมเลยเพราะว่าเขารู้ว่าผมค่อนข้าง มีสติกับการใช้เงินพอสมควรักพิชินระคาบกับนัชอปไม่ครับผมนะผมจะพูดกับลี่เสมอว่าเธอนะพักน้ำแรงเธอเธอมีสิทธิ์ในการตัดสินใจในการใช้มันในแบบไหนก็ได้ที่เธออยากใช้ถ้ามันไม่ลำบากตัวเราและครอบครัวเธอเธออยากจะชอ็อปเธออยากจะซื้อเธออยากจะทําอะไรนั่นคือเราภูมิใจและเราพพอร์ตเธอเพราะว่ามันคือการเติมพลังให้ตัวเองเพราะผมรู้ ว่าลี่ทางานเก่งมากแล้วก็หาเงินเก่งมากครับเพราะฉะนั้นจะไปเบรกเขาอ่ะมันไม่แฟร์มันไม่แฟร์จริงๆมันไม่แฟร์เลยเขาส่าห์ตั้งใจโฟกัสเหนื่อยทุกอย่างนอนน้อยเพื่อที่จะหาเงินเยอะๆอะเราจะไปเบรกเขาแบบเธอเธอจะช็อปทาไมเธอเก็บมันไม่แฟร์สำหรับเขาครับเพราะว่ามันเป็นน้ำพักน้ําแรงเขาครับอ,อ๋อครับนิดหน่อยฮะไปเติมไปเพิ่มมานิดหน่อยเพยื่ออันนี้อ่ะให้ตัวเองแต่ว่าอันนี้เป็นของขวัญที่น้องสาวให้ครับ น้องสาวโซฟีเป็นคนช่วยดีไซน์แล้วก็แล้วก็ทําให้ครับยังไม่เสร็จครับยังไม่เสร็จก็หนึ่งสองเดี๋ยวจะมีอีกนิดหน่อยบางคนพยายาจะห้ามมากเรื่องสาวลี่เคยพูดไว้ว่าเมื่อก่อนนะลี่ไม่ค่อยอยากให้ทําแต่ว่ามันไม่ใช่อะไรหรอกทุกวันนี้ก็คือมันจบกับทุกเรื่องแล้วไงครับมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องภาพลักษณ์หรือไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอะไรแล้วผมว่ายุคนี้เจเนอเรชันนี้มันเป็นเจเนอเรชันที่ ไม่ได้มองเรื่องพวกนี้แล้วสักเท่าไหร่ผมว่าหนึ่งคือเราก็เป็นนายตัวเองนะครับเราผมว่าเมื่อก่อนนะมันคือความที่ถ้าจะรับข้าราชการหรือไปทํางานบร,ร,บริษัทหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะดูเรื่องภาพลักษณ์ใช่ไหมครับแต่ผมรู้สึกว่าทุกวันนี้มันมีหลายๆอย่างที่เราเห็นนะธุรกิจหรือคนที่ประสงคความสําเร็จในชีวิตมากๆเลยสัตว์เป็นตัวก็มีเพราะฉะนั้นนะผมว่ามันมีตัวอย่างหลายๆตัวอย่างที่ทําให้มันไม่เกี่ยวแล้วครับแล้วก็ท้ายสุดแล้วบอดี้เรา อนนี้เราความสุขของเราแล้วก็ทําให้เราอินสปายหรือมีความสุขของเรามันก็แล้วแต่บุคคลส่วนตัวไม่ได้อยากจะแบบโอ้โหมานั่งเถียงนะว่าศัก์มันดีหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่าอันนี้คือแขนผมจะทําอะไรกับมันก็เป็นสิทธิ์ของผมเพราะฉะนั้นเนี่ยลี่ก็ให้เกียรติตรงน,นั้นแล้วก็ลี่ก็ลี่ชอบด้วยซ้ำลี่บอกว่าวสวยเธออันนี้สวยเลยแบบดีไซน์สวยเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ก็ดีฮะดีใจฮะที่สิ่งที่เราชอบเขาก็ชอบด้วยเหมือนกันเลยเงี้ยครับแต่ท้ายสุดแล้วผมว่ารี่เองก็ทุกวันนี้ก็คือเราอยู่กันแบบนี้แล้วเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันครับจริงจริงไม่หรอกครับจริงจริงแล้วรี่แค่กลัวว่ามันจะเยอะเกินไปแล้วก็รี่กลัวว่ามันจะไม่สวยแล้วเราจะไม่แฮปปี้กับมันในระยะยาวลีกลัวว่าพอผมทําไปแล้วมันอยู่บนบอดี้เราแล้ววันหนึ่งเราจะเบื่อมันเราจะแบบไม่ชอบมัน แต่ก่อนหน้านี้ผมสัตตรงแขนไปแล้วอันหนึ่งอันนี้ก็ประมาณสี่ห้าปีแล้ก็อันนี้ไม่เป็นสิงโตรครับก็ไม่ไม่ไม่ได้เบื่อเพราะฉะนั้นก็เลยแบบพี่ก็รู้แล้วว่าถ้าเราเลือกจริงๆอ่ะก็ไม่เบื่อขอบคุณครับ